ฝนก็หยุดตกแล้วแต่ว่าดันเดินออกมาที่จอดรถแล้ว วันนี้หาที่จอดรถไม่ได้เลยต้องมาจอดนอกสวนหลวงร 9หาที่จอดไม่เป็นครั้งแรก ในรอบ4 ปี ที่หาที่จอดไม่ได้เลย ต้องมาข้างนอกนี่แหละ วันนี้จะเอาเผือกว่ะ เผือกทอด
เอาชิ้นเดียวพอ
เดี๋ยวมาไปช็อปกับผม
แต่เองเอาไหมล่ะ
ของผมไม่เอา เดี๋ยวมาวันนี้ได้ดูเอาว่าแต่เอาอะไรเลือกซื้อเอาเลย ช้อปปิ้งไปในตัวออกกำลังกายช้อปปิ้งไปในตัว วันนี้ต้องมาจอดข้างนอกที่เขาขายของเยอะแยะเนี่ยนะฮะ ปกติผมก็จะมาซื้อ แม่จะนั่งอยู่บนรถจะไม่เคยลงมาเลย เดี๋ยววันนี้จะให้เขาลงมาไม่รู้เขาจะยอมอ่ะ เนี่ยตอนนี้เขาอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะพาเขาข้ามถนน ข้ามถนนได้แล้ว ข้ามได้แล้ว ครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อบอกเก่งไว้เดินได้เนี่ยคนเนี้ย เขาบอกไม่เคยเห็นมาเดิน เห็นทุกทีลงจากรถปั๊บขึ้นรถปั๊บ ใส่บาตรเสร็จก็ขึ้นรถเลย เฮ้ย10 พัดไป มะพร้าว15 บาท ฮะ ไงไม่เอาไงกินน้ำเต้าหู้ สับปะรดอะไรก็สับปะรดอ่ะ
สตรอเบอรี่
เอาว่าสับปะรด เนี่ยตรงเนี้ย มาเลือกเอา
10 บาทจ้าตรงนี้เลย
สงสัยจะเดินได้นานเพราะมีของให้ดู
50 บาทค่ะ
ปลาทัวไปเข่งนึงอ่ะ
เอานี่ด้วย10 บาท
อันนี้เหลือนี้
อันนู้น
อันเนี้ย อ่ะปลาทูเข่ง50อ่ะ
อันนึงเลยค่ะพ่อคะ
อันนั้นสับปะรดมาไปเรียกเอาดู
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นสับปะรดอยู่โน่น
ขิงขายยังไงอ่ะ
ขิงโลละ120 ค่ะขิงอ่อนโลละ80
โอ้โห แพงขนาดนี้นะ
อ่อน เขาขึ้นทุกอย่างเลย
ขิงโลละ150
120
120
ขีดละ12 บาท
อ่ะ
แวบแวบแวบแบงค์50พี่ก็ไว้
มือก่อน
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นสับปะรดจะเอาสับปะรดแบบไหนเลือกเอา
ไม่มี ถั่วใหญ่และถั่วใหม่
มะละกอก็มี
เอ๊ะขายไปเท่าไหร่อะแต่
มะละกอหวานๆนะคะ
เนี่ยขายเท่าไหร่จ๊ะ
ผักนี่กองเท่าไหร่10 บาท
เอาไปเอาไปอันหนึ่ง
กระเจี๊ยบอ่ะ
และถั่วพูไปถาดหนึ่งดูดิ
ได้ถั่วพูถาดหนึ่ง
เลือกดูสวยๆนะ
อ่ะ
ครับ
ถั่วพูถาดหนึ่ง
อันนี้จะหวานฉ่ำอันนี้หวานกรอบ
ถั่วพูถาดหนึ่ง
ค่ะ
ผมซื้อเขาประจำอ่ะเท่าไหร่
50 บาทค่ะ
เอาไป
ทุกทีไม่ได้ลงจากรถวันนี้ลง
วันนี้ให้เขาลงมาช้อปปิ้ง
อ๋อให้เขามาช้อปปิ้งแข็งแรงนะเนี่ยอาม่าเนี่ย
90แล้วเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวมือออกกันดิ
แม่หนูอยู่ได้แค่นี้ก็พอละ 40ครับเอ้ย
ไอ้20เลย
20ครับสอง ถาด จะเอากำไรเหรอจะเอากำไรเหรอ
เขาลืมตัว
ลืม
หยิบยากหยิบเย็นเว้ย
ถุงกับถุงเล็ก
ครับ
ทุกทีเห็นปลาเดินคนเดียว
ครับผม วันนี้เขาออกกำลังกายน้อย
อ๋อ
และบังคับให้เดิน
เขาแข็งแรงนะ
เพิ่งจะมาแข็งแรงปีนี้แหละ ทุกปีไม่ทุกปีแต่ก่อนไม่เคยเดินเดินไม่ได้
เหรอ เท่าไหร่อายุเท่าไหร่นะ
90
ขอบคุณครับแม่หนูเสีย92
ขอบคุณครับ เดินอย่างนี้ได้ป่ะ
นะ
ถ้าเดินได้อย่างนี้ก็โอเคเลย
เดินได้อยู่แล้วก็มาตะหลังหกล้มแล้วก็เดินไม่ได้ แต่ก็ไม่เคยทำให้ลูกเดือดร้อนเลยนะ
ก็ดีสมัยนี้ผู้สวแต่คนไม่ทำให้ใครเดือดร้อน จะหาน้ำหมูสับน้ำเลียบไม่มีมั้ย
นี่ดูอ่ะแถมชิ้นแถม
ฮะ
แถมอะไรก็แถมอ่ะใส่ถุงใหญ่ให้
ไม่เอา หมูผัดน้ำเลียบยังหาไม่เจอ
อะไรนะคะ
จะหาหมูผัดน้ำเลียบ
อ๋อหาไม่เจอ
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาอินทรีจ้ะ
ขายไง
ปลาอินทรีชิ้นละ70ค่ะ
เดี๋ยวถามแม่ดูเอา ครับ ขอบคุณครับ
ไหนนั่นไงอยู่ตรงไหน
เนี่ยเดินป๋อเลย อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้เห็ด
ถุงละเท่าไหร่จ๊ะ
50ค่ะมา อย่างเงี้ยเลยนะ2 ถุง 100เลย
ข้าวไข่ข้างในนะ
ค่ะเข้ามาฝากหนูค่ะใช่ค่ะ
เอามาฝากก็ต้องบวกราคาหน่อย
ใช่ค่ะ ข้างในซีจับ
เจ๊เจ๊เจ๊
อันนี้ข้าวกล่อง ไอ้น้ำปลาต้องโก
น่าจะปลาท่องโก
โน่น
ไปซื้อกันหน่อยสิ ซื้อนิดหน่อยก็พอ
เฮ้ยมันไม่ปลาท่องโกทีเดียวมันเป็นปลาท่องโก
เอ๊ะบอกส่งอยู่ตรงเนี้ยนำไม้ตรงสีที่ คุณบอกจะมา
ก็จะเอาอะไรอ่ะเนี่ย เอามาจะซื้ออะไรเนี่ยแกงถุงก็อยู่เนี่ย ย้อนกลับไปดิ
ซื้อสิ
นะงีเดินดิ ไงให้งีเดิน เนี่ยถุงเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย เจ้าเนี้ย
เดี๋ยวเก็บ100เดี๋ยวมีกำไร40 ใช่ไม่เจอเลย ทานอะไรดีคะ
ต้องถามแม่
ค่ะ แข็งแรงนะ
จะเอาอะไร เลือกเอาผัดเต้าหู้อ่ะ
ผัดเต้าหู้ก็มีนะคะ
หรือผัดผัก
ใบปอก็มีมา ใบปอมีผัด
ถุงเท่าไหร่น่ะ
40ค่ะมา
ไปถวายพระเดี๋ยวเอาอะไรดี
ผัดเต้าหู้ก็ได้ผัดคะน้าก็ได้ข้าวสวยก็มี
อันนี้ถุงเท่าไหร่เล็กๆเนี่ย
เล็กๆ40ค่ะเรามีแกงสับปะรดกับมะระนะ50มีอันนี้30ชิ้นเดียวป้าอะไรเอาเห็ดไหม มีเยอะมีเยอะ อันนี้ซีจับค่ะ
ถุงหนึ่งแล้วข้าว
ข้าวถุงหนึ่งก็เป็น50
พอละ
จ้าแค่นี้นะคะเอาน้ำไหม5 บาท
เอาใส่ไปเลย
จ้า
อ่ะถือไปเลย แล้วไปถวายนู่น จะไปถวายพระแล้ว อุ้ย อ่ะช่วยหยิบหน่อย
55รับมา3แบงค์นะเฮียเอาคืนนี้ไป นี่นะ เดี๋ยวถอนเฮีย5 บาท
เดี๋ยวจะไป
มีกะเพราไข่ดาวข้าวมันไก่ค่ะ
พาไปแล้วนี่ยังพาไปแล้วนี่
อ๋อ
ถ้าประข้างนี้แล้ว
อ๋อมาข้างนี้แล้ว อยู่นี่มา เดี๋ยวจะบอกเขาก่อน เดี๋ยวรอแม่แป๊บหนึ่ง
ครับได้ครับ
กำลังมาแล้ว หามาเขารออยู่
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
นี่หาเจอยังคะหมูผัดน้ำพริก
ยังเลย
วันนี้เขาอยู่ด้านหน้า
ไม่ได้ขาย ดูแล้ว แม่จะใส่บาตรอ่ะ
แค่ขอน้ำขวดหนึ่ง น้ำอะไรนะ น้ำขวดหนึ่งอะไรก็ได้ค่ะ
วันนี้ รับพร
เลย น้ำพริกไอ้น้ำพริกมาอึกค่ะ เก็บมา แต่เคยธุระนั่นเยอะแล้วแต่แค่นี้หัวหายากคือเก็บที่บ้าน บ้านโดนเต็มเม็ดเดียว